สวัสดีครับ นะฮะมื้อนี้สิพาไม่ นะครับ มาเยี่ยมคนป่วยมา หานะครับ คนที่หาหอยให้ผมเลี้ยงเนาะ นะครับ อยู่วูนี่ นะครับโอ้ยังบ่ทันมานะครับ อันนี้ก็คือ บ้านเพิ่นนะครับก็มีสวนยางนิดหน่อยหนึงอยู่ นะครับฝากขนาดนั้นเป็น ทุ่งนาเพิ่น นะครับ ไปใส่ลาพ่อใหญ่หวัง
ไปใช้แม่ พี่น้องมันไปใส่
อันนี้เมียเพิ่นครับ เป็นไดล่ะกินน้ำแล้วมันเป็นไดล่ะ
น้ำหยังก่อ
กินน้ำแล้วแล้วมันเป็นไดอาการมันน่ะ
ก็บ่เป็นจังไดตัวก็บ่ได้ไอปานใดตัวนั้นมือทุกมือนี่เฮาให้ก็ว่าหมา
เอ้า
เฮาคักเฮาแน่เอาบ่
เจ้าสิเจ้าสิเฮาเฮ็ดหยังบัดนี้เอ้า
เอาบ่บ่มันแม่นก็เฮาแหละมันไอแล้วก็เฮาตัวเฮ็ดจังไดคั่นน่ะ
ว้าย
อันอย่าไปเว้าเรื่องอื่น
เออ
บ่เออก็ว่าเฮาอันก็ก็ดีดีอัน
เออ
น้ำ
เออ
หลายหลายน้ำแล้วว่า เอาไปเลย
เอาหยังไปเลย
หอยตัว
อยู่ไสล่ะ
จัก จักเราก็ใส่ แล้วว่าให้อันเอาให้ลูกไปเลยเด้อ
ใส่สอบ
เราไปไสแล้ว
แล้วไปถือยัง
ไปซื้อหยังก่อน
ถือยัง
ซื้อไปให้หยัง
ถือมาให้คน
ไปซื้อเขาบ้านใหม่บ่แม่
ไปซื้อเหยื่อ โอ้ยวานไปซื้อแยงซื้อแยงนี่ไปสอนอีหยังซั่นดิ
อีแม่ก็บอกว่าทัน
เออ
เจ้าอันนี้เนาะ
เป็นไดอันนี้ นี่ครับที่ผมนั่น แต่ส่วนเมื่อคืนนี่มันโอเคแล้วไปแล้วปล่อยเลยเพราะว่า
จ้ะ
อ่าเมื่อวานมันปล่อยบ่คักแต่ว่าส่วนเมื่อคืนนี่มันปล่อยเลย เซาปวดขาแล้วมันว่าหั่นน่ะ
จ้ะ
เออ
เอาแล้ว
เออนั่นแหละ
เรียกว่า นี่ล่ะ ดีขึ้นเบิดแล้วยังแต่สิย่างนี่ล่ะบัดนี้
บ่ปวด
เออย่างก็ย่าง
ปวดจังใดอัน
อันนี้ข้าวเจ้ามันเป็นข้าวเก่าเด้อ
จ้ะคุณ
เออ เป็นข้าวเก่า อันนี้น้ำนั่นนี่เด้เจ้าด้านนี้ยังไงบัดนี้นะ เอากินดูดูนี่เอาอันนี้นี่นี่เอาให้เรา
จ้ะ
นี่ มันมีขนมพร้อมมือมือซอยไปวัดเอาอ่ะอ่ะ
แม่เพิ่นไปรับเห็นบ่อน
นี่
เออ
มันกินได้อยู่บ่ล่ะ
ไม่อยากกินบ่ได้
ว้าย
ว่า
ปูปูเราให้มีมีกล้วยมีมีนม มีนมเปรี้ยว
นั่น นั่นกินกล้วย
กินนมเปรี้ยวซะก่อนน่ะมันสิบูดนั่นบ่ได้ใส่ตู้เย็นน่ะ
กินน้ำเปรี้ยวก่อนหั่น
เดี๋ยวกินกล้วยกันแม่
โอ
อีนี่
้
โอ้ยการกิน
คือบ่บอกซั่นนี่อยู่บ้านมันมีกล้วยตั้งหลาย แฮ่งแฮ่งดีแล้ว คันกินกล้วยได้น่ะ
คันเจ้าเมียนกล้วยนั่นเจ้าอย่าไม่ข่อยเด้อขนม ข่อยจะกินกล้วยกับข้าว
เอา เจ้าคือบ่บอกซั่นโอ้ยพลปั๊มต้นมันไปให้ปลาไหลกินอยู่ เจ้าคือบ่บอก
ไปไปเจ้าเจ้าไป
กินดูๆกินอันนั้นจักหน่อยมันสิได้ไปลอกตาเจ้าของได้หั่นน่ะ
บ่กินอะไรนั่งกินแล้วก็นั่นน่ะนั่งนั่งกินแล้วก็ลงมาเยี่ยมนี่เจ้าก็ลงมาเยี่ยมนี่
น้ำน่ะ เบิดเบิดแล้วบ่ล่ะบัดนี้กินเบิดแล้วบ่บัดนี้
บ่แล้วเนาะนั่งกินอีกบ่
ไอ้ขวดเดียวหั่นน่ะ ขวดเดียวแต่เมื่อวานนี่น่ะ
บ่เดี๋ยวจะมื้อวันตัวผู้ใดจะไปกินเบิดประกวด้
โอ ยแพง
ก็สิกินอีกมาแรงนี้
ก็สิแพงไว้หยัง
ก็สิกินอีกมื้ออื่นมันก็สิเบิดกันตัว
เบิดก็เฮ็ดมาใหม่ก็ได้ตัวบ่ได้เป็นหยัง
นี่อยู่ เสียนจงไว้อยู่
คุณหวาน
โอ้ พอดีปู่ปู่เลาเอาให้ไปเอาสังฆทานที่วัดมื้อเช้านี้ ไปจังหันพร้อม
จ้ะ
ขึ้นมาคันคันทำฝนมาตกคัน
เออ
จักสองวันสามวันจะให้เพิ่นมาก็ได้เดี๋ยวจะไปหาแม่ยายทีดอกโทษก็ได้เพิ่นวางที
เออ เออ
คันมาจั่งซี้เพิ่นว่าบอกเพิ่นไว้เด้ออันกระดูก น้ำมันเพิ่นบ่ได้เอาน้ำแดงในบาร์น่ะแต่ตัวตัวสิมาตัวให้เรามาโลดมาทุกมื้อแห่งดี
น้ำขึ้นเต็ม เพิ่นว่าอีหยังไงเพิ่นไป
จักสองมื้อติ
วางเถอะน่ะเดี๋ยวนี้น้ำหลายหลายแล้วว่ะ
น้ำโกกหินไหลลง
อันนี้บ่ได้จักมีเลยน้ำก้อนหินก้อนน้อยๆท่วมมาเถอะนะว่า บักไปเอาบักบัวมาบ่เฮ้ยโอ้ยอาจารย์ให้ว่าไปเอากินแต่บักบัวก็ผู้ชาย
<laughs>
บ่ได้จักดอก
แม่นแล้วผู้สาวไปหาบักบัวก็แล่นหาแต่บักบัวซอยผู้สาวเนาะ
ตัว
โว้ย เว้าเว้าปานหมู่บ่รู้จักเอาโลดเว้ย
เออ
เออ โอ้ยคันรู้จักว่ามักบักกล้วยน่ะบ่จักอึด
เอาก็กินกับข้าวตัวบ่แม่นอันนี้เด้
ผมปลูกไว้ผมปลูกไว้อยู่สวนน่ะหลาย
แม่นมีปูมีปลากะบ่อนท่อนทอกไว้มื้อนั้นเพิ่นเอามาแต่ไสโอ้
โอ้ยบ่บอกบ่บอกมื้อหน้า
เออนั่นน่ะเออเพิ่นเอามาแต่ไสเพิ่นว่าไปเห็นกล้วยอัน
มื้อหน้าสิเอามาฝาก
เอาอึ่งเพราะว่ามันหักลงสิเขาบ่ไปเบิ่ง
เออ
นกหนูกินเบิดได้เหลือหาอันเจ้ากล้วยมาแต่ไสยาย
เออ
จักพองมาใส่จ้ะกูบ่ให้สุกินเด้อถูไปเชียงกินผู้เดียวเขาก็บอกมื้อเช้านี้
เออ โอ้
บ่ปล่อยเบิดละติลูก
เออเขาปล่อยแล้วเขานั่นแล้วมันนั่นมันนั่นมันเริ่มเริ่มมันเริ่มร่วงแล้วล่ะก็คือเขาปล่อยปล่อยเลยแต่เมื่อวานนี่
จ้า
อ่าตอนก็ขึ้นไปมันทันมันปล่อยบ่คัก มันยังอิดออดอยู่
ก็นั่นสิออกไป
มื้อคืนนี่ก็เลยลอยหลังสวดอัด ลงไปเลย สวดพญายหวังแล้ว
โอ้หมู่บ้านอันหนูปวดอยู่หนูก็เอาน้ำมนต์ล่ะมานี่ใส่ขาบาดเดียวเลยเว้าสู่ยายอยู่อั่นว่ากันน้าน้ำมนต์แปะคือลูกว่ากันน้าเศร้ากับหมองเลย
เอาก็ยังบอก
จ้าเศร้ากับหมองอีหลีได้ลูกหมู่บ้านนี่เอาน้ำมนต์อันแปะอันนี้
ยาย สิตายก็บ่ตายจะมันตายยากตายช้าเอานั่นเด้น้ำมนต์ไปเฮ็ดให้มึงเอามาใส่จังได๋น้ำมนต์ก็บ้าที่ตัว
ปวด ใส่โอ้เศร้ากับหมองเลย
เออ
หมู่บ้านนี่
ก็บอกว่ามันมีนั่นอยู่หั่นน่ะ
ปวดจ้าจ้า ปวดขึ้นปวดขึ้นข้างน้อยหนึงบัดเอาน้ำมนต์มาใส่นี่
จบโลด
เฮ็ดจังไดจังสิเท่ายาย ว้าว ก็มาปวดกากปวดแน่แต่เฮ็ดจังได พะนะอ้าว
ยายน้ำมนต์
นั่นเด้น้ำมนต์เอาหม้อน้ำมนต์มาใส่ลองมึงดูเพิ่นเฮ็ดให้มึงใส่เพิ่นก็เอามาใส่ แม่นอีหลีตัวน้องโอ้ยคือหมากันนอกกระบางทีแล้วหัวไม่บาดนี่โอ้ยกูดอกเงิดมึงแล้ว
พ่อใหญ่หวังกินบ่ล่ะบัดนี้
กินกิน
เออให้เรากินเพราะว่า
เห็นมันเศร้า
เราเซาเราเซาเดินนอนเหลอไปล่ะ
จ้ะ อยากอันไข้แน่ดิอยากเซานอนเหลือเลยแต่ก่อนเหลือดีดี
นั่นล่ะให้เรากินดูๆเดี๋ยวสิเฮ็ดมาให้ดอก
จ้ะ จ้ะ
ก็บอกเราตัวบอกว่าไปหาหอยบ่แม่นไปจีบสาวให้ไปหาหอยขม มันหอยคนละหอย อันนี้บอกไปหาหอยขมเลยไปหาแต่หอยอื่นเว้ย
<laughs>
เจ้าก็กินมันจะได้ไปลอกตามันจะได้เซาไอเซาอันนั้นน่ะก็จะได้ไปลอกตาจะได้เห็นหุ่งจะได้จะได้ไปเห็นตัวว่าพ่อใหญ่ว่ากันไปอั่น
ได้ลอกตาได้ได้เห็นหุ่ง
หาดอกบัวหมากบัวใส่ซอยผู้ใด
เกี่ยวหอดเขาบ่ได้
เกี่ยวให้เขาเกี่ยวเขาจั่งใดนาบ่ทันได้ดำนี่
ไปเกี่ยวหอดเขาพูดถึงว่าน้าผู้ใดนำก็ไปตัว ไปแมนบัดล่ะ บ่แต่มันเห็นหู
มันมีน้ำบ่ล่ะหั่นน่ะฝนตกจังแรง
บ่
บัว
เอาคำมันตกจังที่มันตกแห้งอยู่มันก็จิอดต่อกับฝนบ่ตกอีกสามวัน
ก็แห้งก็เปลี่ยนคือเก่า
เรียบร้อย
ที่จริงมันมันนั่นคันมันบ่อันนั้นก็ไถหว่านเอา
อืมอืมอืมเดี๋ยวจังซั่นน่ะเย็น
คันมันคันมันบ่เป็นตาได้ดำก็ไถหว่านเอาอย่างน้อยก็ได้เกี่ยวอยู่เดะ
นั่นละนั่นละนั่นละเพิ่นจะเฮ็ดจังซั่นน่ะเย็น
จ้ะ
ให้ไปซื้อเนี่ยให้ไปซื้อข้าวมากินก่อนจังสิไปอ่ะ
ซื้อเขาก็ซื้อเขาได้ซื้อเหยื่อซื้อเหยื่อเว้ย
ซื้อเนี่ย
ไว้พุ่นละฟังเบิ่งว่า
ไปซื้อเนี่ยพูด
เอาที่ซื้อมาหยังแยงน่ะ
ไปซื้อเนี่ยควันตัวบัดนี้ซื้อมาแล้วก็จังสิไป
เราลุงไปวัดบ่
เออ
ไปสังฆทานไปวัดติ
เออสังฆทานเทิงของหลวงตาเทิงของพ่อใหญ่หวัง
จ้ะ
แต่เฮ็ดให้มันแล้วแต่ของพ่อใหญ่หวังมันแล้วอยู่แต่ของตัวมันยากแต่สองคนนั่นล่ะมันยากอยู่ แต่มันโอเคแล้ว
จ้ะ
เอาทำเบ้า <coughs> เบ้ากันสิเบ้าเบ้า กะสาธุน้ำมนต์ก็ได้จะแม่นดีคักดีแน่แต่กี้มันจมดี ดีจักมึงจมหาอีหยังกระดอกกระเดียบ้านน่ะบัดมันได้กินน้ำมนต์ที่ละบาทเนี่ย
ป่าลูกนั่ง
เมื่อจกปากก็บอกคบกันเจละลาเอานั่งซื้อกระจมมึงจมหาแม่มึงหยังกระดอกกระเดีย
นั่ง
อยากจะจมพะนะ
เออ
อยากจม
มันจมมันมันมันจมย้อนใดย้อนเจ้าบ่ล่ะ
อ๋อจะมันสิจมย้อนหยังเนี่ยมันจมผู้เดียวมัน
แน่ เออ
ขันย่ำลูกมันนั่นมึงมาใจใจบักหามขันก็ว่ามึงจะกินได้เลยเราหัวกินจ้ะไปบอกให้เขาหันนา
เออ เดี๋ยวมันก็มันก็เดี๋ยวมันก็ฟื้นตัวดอกมันนั่นนั่นมันโอเคแล้ว มันลวงแล้ว
โอ้ที่ที่กัน
ลวงแล้วมันก็ฟื้นตัวนั่นแหละ
แล้วก็ฟื้นไปย่างก็อันปกติคือเก่าบ่ลุง
เออ แม่น
อ๋อจ้ะจ้ะเด้อ
อยู่ไสบักหอยเพิ่น
จับ
โอ้ย
ใส่ถุงเสียได้ล่ะ
ในถุงเส้นเลย
โอ้นี่นะ
มัน
เท่านั้นตัว
นี่อยู่บ่
โอ้บักหอยอันนี้
ว่าน้ำไหล
บักหอยเชอรี่
ถ้าบ่เสียศรัทธาปัจจุบันเล่นแต่เช้าบ่ได้หยังมาให้จักเม็ดจักน้อยคุณว่า
เว้ยเจ้าอยากจับเบิ่งบ่ว่าหอยหอยที่เราได้เจ้าอยากจับเบิ่งบ่ บ่แม่นผมบ่ได้เด้ผมอันเงินน่ะผมให้เจ้าซื่อๆเด้
แม่แม่นบ่หอยบ่นะฮะ
นี่นะ
เออเออนั่นแม่นแล้วเพิ่นได้ซำนั่นล่ะ
เอาเจ้าจับเบิ่งบ่แม่นว่าผมให้เจ้าน่ะ เนี่ยได้เราได้ส่ำนี้มื้อนี่นะ ผมเอาเงินให้เจ้าซื่อๆเด้
นั่นยังว่าว่าเออ
บ่
อันคุเทื่อ
นั่นล่ะก็
เถียงได้ล่ะ
หั่นน่ะ
ยังว่าอยู่
บ่เถียงได้ล่ะก็ยังมาให้ซื่อๆบ่เถียงได้ล่ะ
เออ
เออ
เอาอัน
ว่าอยู่ได้ให้ซำนี้อีหลีนั่นล่ะแม่นล่ะ
เอามือนึงอัน เอียนอีนี่ว่าโอ้ยก็จะมันให้เพิ่นนั่นเพิ่นนี่เนาะเฮ้ยเอ้ยเอามันก็บ่ได้เนาะผู้ใดสิบ่อยากให้อาจารย์หลายว่าน่ะเดี๋ยวมาควบเงินบาดนี้สามร้อยสี
ก็ยังว่าอยู่ เจ้าบ่ได้ไปจับเบิ่งซื่อเจ้าบ่รู้ ว่ามันอ้อมสองอ้อมนี่ล่ะก็ชวนไปอ้อมหั่นน่ะ
่ร้อยบาทนั่นเอาก็บ่อยากเอาเลยล่ะพุ่นว่ามันได้หลายโพดพุ่นว่ามื้อนี้น้ำหลายๆนั่นไหนๆเท่านั้นน่ะ
เห็นบ่นั่นเพิ่นอันนั้น คันเพิ่นเบิ่งในตูนอันเจ้าเนียนบ่น่ะ
น้ำไหล เพิ่นไปเบิดทั้งสองกำสองฝ่ายเลยน้ำไหล
จะว่า เห็นบ่นั่นบักหอยบ่ได้หลายแต่ละมื้อที่เพิ่นมาน่ะ
น้ำไหลหือๆเลย
ผมให้ผมให้เราซื่อๆ
จ้า
เออ
ที่ว่าอันมาน่ะบ่แม่นว่าอันนี้เด้เนาะเสียน้ำมันมาก็พอแห้งแล้ว
เฮ้ย
หอยนี่หน่อยนึงอย่าว่าจะว่าเจ้าบ่ได้จับเบิ่งเที่ยฉันหนูสิอัน
เจ้าเราขี่คุยซอยผัวโอ้ยได้หลาย
ว่าอยู่ดอก เออ
เอารถใส่ไปใส่เอาใส่เอาจังได
ใส่ซาเล้งพุ่นอีแม่บอกแต่เขาเอาซาเล้งไปใส่
มื้อมื้อที่ผมผมว่า ผมว่าให้เราอั่น
<laughs> อีแม่บ่รู้
ไปหาหอยไปหาบักบัวซอยผู้สาวส่ำกันนี่ล่ะที่ออกแล้วหั่นน่ะ
เอาซาเล้งไปหับพ่อสูไปสูอยู่
นอกนั้นน่ะมีแต่บักบัว
<laughs> จักสิไปหับเอาหยังจนได้เถียงไว้เพิ่นบ่เห็นหุ่งเอาซาเล้งไปหับพ่อสูไปสูอีพ่อก็หลายหลายไปนี่หลายอิหยังอยู่หนู
เออ
หอยคัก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 ว่าแม่ชั่วแสดงบ่ใช่อันน้ำพองได้เดี๋ยวใส่เดี๋ยวสิใส่ได้เด้อรถบ่ซั่น
ยังว่าอยู่ มีแต่บอกอันนั้นอันอันลูกหลานเอาซาเล้งไปใส่จักซาเล้งไส
เขาก็หัวขวนแล้วว่าโอ้ย
แต่มอไซค์เพิ่นก็อันนี้แล้วเท่านั้นยาย
ช่างแม่ช่างอีหยังมึงดอกกูบ่เห็นหุ่งว่ะ
เออนั่นแหละเจ้าว่าตั้งแต่ผัวเจ้าของหาหอยได้หลายมันบ่แม่นได้หลายเด้
ว่า เออ บอกไม่เพิ่นจับเบิ่งจักเที่ย
เออบ่ให้จับเบิ่งซื่อๆมื้อมื้อนั้นไปป๊าดบักหอยเชอรี่
นั่นล่ะ เออ ฉันหนูสิได้บอกเจ้าบ่ยาย
เฮ้ย
กับหอยนา
ซุมื้อซุมื้อหั่นน่ะจ้ะ
เฮ้ยเจ้าได้บ่เฮ้ยหอย
บ่คันมันคันมันไอ้อ่าถ้าผมเอาไปปล่อยสาผมก็โยนลงสาอยู่
จ้ะ
แต่ซุมอันที่ผมเอาไปก่อนๆน่ะที่ที่ไปใส่บ่อพลาสติกหั่นน่ะก็คือยามมันคืนมันขึ้นมามันสิหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ผมก็ต้องโยนถิ้มซื่อๆไง
อ๋อ ถ้ามันขึ้นมาน่ะ
อ่า
เอาไปหยังจังเงิน
อ่ามันกัดมันกัดไอ้มันกัดพวกไอ้ต้นจอกต้นแหนขาดแล้วก็น้ำเน่า เก็บโยนถิ้มซื่อๆบ่ได้ว่าเก็บว่าสิเอาไปไปต้มไปหยังเดะ
จ้ะ
ยามมื้อคืนมาตีหนึ่งตีสองก็ไปหาส่องหอยเลย
อืมปานว่าเขาไปกั้นกบกั้นเขียดบ่
เออแม่น
เฮ็ดกะซัก
ไปหาไปหาเอาบักหอยนาเอาบักหอยเชอรี่ออก
ว่าเฮ็ดกะซักนี่เฮ็ดใหญ่ปานใดนี่
อ๋อ
ฮ้าย ก็บ่ใหญ่ล่ะก็กว้าง เจ็ดสิบแปดสิบยาวสามเมตรนี่แหละ
โอ้ยยากจัง
เออตอนนี้มันเหลืออยู่ประมาณเจ็ดกระสังแปดกระสังนี่มันบ่ทันมีหอยใส่
เดี๋ยวให้ฝนคันฝนบ่ตกมาแรงนี่มันก็สิ
ว้ายก็จักแล้ว
อุ่น เออมันก็สิ
ก็เราว่าอั่น คันนั้นบ่ให้เราหาหอยเราก็สิบ่มีเงินซื้อข้าวก็เฮ็ดกระสังให้ให้เราหาหอยแหละ
แท้ แท้บ่ต้องพูดถึงแท้บ่อีกก็ถืออีกบ่แอกก็ถือแอกล่ะ
นั่นดิ
แท้ เอาบ่เห็นบ่ได้มึงหันกะ ยาย น้ำปลาบ่แล้ว ยาย ปลาแดกบ่แล้วบักพริกบ่แล้วแนวกินบ่แล้วก็ซื้อของปลาซื้ออันนมมากูพร้อม ของปลามากูกินซื้อนมมาไปซื้อแล้วกินมันปุกเปีย
อืม เออ เออ
มานี่ก็ไปซื้อ
เออมันสิมันเราหลุดแล้วแล้วมันก็สิไคแหน่มันก็สิมีช่องมีทางอยู่หั้นล่ะ
จ้ะ
ไปทางใดมาทางใดมันก็สิสำบายแหน่
โอ้ย ไก่สิเป็นแนวอื่นแล้วมันอยากไปว่าบ่คอยบ่ทันได้นุ่งบ่ทันได้เฒ่าเจ้าเจ้าถึงมานั่งสั้นหัวเขาช่องร่องพุ่นว่าเอามึงหันหับพยานมึงมาเกิดนี่ล่ะกูบ่มีพยานที่กูมีแต่ลูกตาบอดก็ว่าที่มันหัวแล้วบัดนี้
เออ
อยากไปดินครัวครัวดูคือหาขี้กัวกันคือน้ำเช้าใจเออเดี๋ยวคันในมึงเงินลูกมึงเฮ็ดนี่มึงบ่ต้องห่วงมึงได้ย่างแทงมาจมหา
เออ
อีหยังบ่ทันมันจะไปบ่ได้สมพนังอยู่เฮียนพอเราเพิ่นว่าเพิ่นจมมื้อเช้านี่
มันเซาปวดขามันเซานั่นล่ะบำรุงกำลังเจ้าของให้มันเกิด มันนั่นน่ะมันก็เซาเท่าแหล้วมันก็เหลืออย่างเดียว อย่างอื่นมันก็บ่เหลือแล้ว
ยาเพิ่นก็ให้ลูกเพิ่นต้มให้ได้เมื่อเพิ่นก็กินได้หั่น
อืม
ยายาเลียดเพิ่นน่ะ
อืม
เออ
โอ้ยบ่แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเอายาเอายามานำอยู่
มียามัน
เพิ่นมีบ้านมีมีไม้บ้านเก่าอยู่ อันนี้เป็นเสา นะครับ อ่าเป็นไม้ เพิ่นก็ว่าสิปลูกแต่ว่าคือจั่งว่า คนเรานะครับวิบากกรรมมันแล่นมาตัดรอนก็เลยกลายเป็นว่า สุดเบิดครอบครัว นะครับเมื่อกี้นี้ ยายเลาก็ตาบอดเหลียวบ่เห็น นะครับ กองไม้เพิ่นว่าเพิ่นสิปลูกบ้าน
นี่ว่าหั่นน่ะโอ้ยมา
แต่วิบากกรรมมันมาตัดนะครับ นะมันก็มีช่วงช่วงชีวิตของคนเราอะนะ นะครับถ้าจะพูดถึงว่านะครับ อ่าเสื้อแดงๆเมื่อกี้นี่เป็นลูกสาวเพิ่นนะครับคนที่ ผมต้องรักษาแต่ว่าคนที่หาหอยผมผมนั่นเพิ่นบ่อยู่เพิ่นไป ซื้อข้าว นะครับอืมเพิ่นบ่รู้ว่าผมสิเอาของมาให้พร้อม นะครับเพราะว่ามื้อนี้ก็ได้ข้าวมาให้เพิ่นนำนะ นะ เพิ่นก็มีที่มีทางอยู่แต่ว่านะครับ อ่ามันมองได้หลายอย่างหนึ่งก็คือมองในลักษณะว่า อ่า เพิ่นต้องการให้ผมมาชดใช้ก็ได้ นะครับชดใช้ในส่วนที่เพิ่นเคยเฮ็ดดีนะครับ เนาะ นะผมก็มาชดใช้ในส่วนที่ ถือว่าเพิ่นเคยไปซอยนะครับซอยแม่ผม อันนี้ผมก็มาซอยเพิ่นนะครับอันนี้ก็สภาพ สภาพเพิ่นมีอยู่นะมีลูกมีเต้ามีอันนั้นอยู่ นะครับก็อย่างที่ผมบอกว่า อ่าวิบากกรรมมันเวลาวิบากกรรมมาตัดนี่นะครับลูกเต้าบ่ว่าสิอิหยังก็แล้วแต่ นะครับก็จะบ่มีผู้ใดเบิ่งผู้ใดแยงผู้ใดดูผู้ใดแล อ่ามันเป็นวิบากกรรมของตัวเรา นำนะครับ อ่าตอนนี้ก็ หลุดกับพ้นแล้ว นะครับเพราะว่าอาการเจ็บไข้ได้ป่วย นะครับผมก็ รักษาให้แล้วนะครับเฮ็ดให้แล้วทำให้แล้ว นะครับก็ดีขึ้นนะครับทั้งพ่อทั้งลูกเมื่อกี้นี้ย่างบ่ได้มาสองสามปีแล้วครับ นะครับอืมก็รักษาโดยสังฆทาน เอาบุญเอากุศลซอยนะครับ อ่า อ่าที่ผมบอกว่านะครับ ผมมาซอยเพิ่นมามามานั่นให้เพิ่น นะครับ <coughs> แต่ก็ได้เว้าเว้าจังหนึ่งแล้วนะครับ นะ นี่นะครับผู้สาวร้านนี้งามๆนะครับ <laughs> นะผู้สาวรักงามๆเลยเจเจ้าของร้าน นะครับเป็นเฮ็ดกับข้าวแซ่บอยู่ นะครับ อืมมื้อหน้าจะมาฝากท้องฝากใส่อยู่นี่นะ นี่นะครับก็เตรียมไว้อยู่ นี่ นะครับนี่ครับผม อันนี้ เอ่อมันเป็นมันเป็นยาระบาย อันนี้ มันเป็นยาระบาย อ่า ตัดแค่นี้ก็ได้ใส่ต้ม ต้มได้สามเทื่อสี่เทื่อพุ่นเด้ อ่าอย่าใส่อย่าใส่หลายก็คือบอกง่ายว่า อ่าใส่ทั้งใบใส่ทั้งรากทั้งอันนั้นนี่ให้ต้มได้สามเทื่อ คำว่าสามเทื่อก็หมายถึงว่าต้มได้สามหม้อ
จ้ะ
แต่สั่นมันสิมันสิระบายแรง
อ๋อ
อืม สำหรับหอยนี่ กะละมังหนึ่งย้อนอันนี้ใส่คืนเดียวนี่ตายเบิดเลยกะละมัง อันนี้มันเป็นยาอันนี้มันเป็นยาระบาย
แต่ก็ลุงตัดจั่งใดยามเราตัด
เออเท่ากับตัดตัดแค่นี้แหละตัดแค่นี้แล้วก็ต้มทั้งใบทั้งอันนั้นมันเลย
อ๋อต้มไปทางพู้นเนาะ
เออ
ต้มไปทางพู้น
นี่ ตัดจั่งซี้ก็ได้ตัดตัดทั้งใดก็ได้ตัดทั้งสี่ก้อนก็ได้เอาแค่นี้
แล้วก็ต้มมาทางพี้
เอาทั้งสี่ก็ได้ ให้มันได้สามเทื่อให้มันต้มได้สามหม้อ
อ๋ออ๋อนี่นี่มันได้สามหม้อจั่งซี้จั่งซี้จั่งซี้
อืม เออมันได้สามหม้อ มันสิเป็นยาระบายก็คือว่าง่ายว่า
จ้ะ
อ่าเราป่วยโดนบัดนี้ อวัยวะข้างในเรามันมันบีบรัดมันเกร็ง เวลาเราเกิดความเครียดเกิดหยังเนี่ยก็คือมันบ่ได้มันเครียดแต่ว่า ระบบประสาทเราเดะ
จ้ะ
ก็คืออวัยวะทุกอย่าง ของเราเนี่ยมันสิหดมันสิเกร็งพร้อม แต่อันนี้มันสิเป็นมันสิเป็นยาระบายอ่อนๆ
จ้ะ
คันทางสุราษฎร์ธานีเพิ่นบอกว่าอันหวานอันนี้นี่ กันผีได้พร้อม
อืม
มันเป็นยาเย็นยาระบาย คันท้องคันคันผู้ใดท้องผูกอะ ต้มใส่นั่นแล้วก็กินแก้วคนละแก้วเท่านั้นแหละ รู้ผลเลยแล้ว
อืม
มีแรงท้องยาวเลยแหล้ว
จ้ะ
ไม่ยาดี
ดีว่ากว่ายางแล้วนะผมแต่เขาเรียกว่าบักตัวดีวะ
<laughs>
ไปทางไหนเด็กเขาเขาจะเอิ้นผมบักตัวดีบักตัวดีเลย
อืม
ผู้ใดถามว่ามีตัวดีบ่โอ้ยมีแต่ตัวผมนี่ล่ะตัวดี มันบ่อันนั้นเพราะว่าผมบอกเราแล้วมื้อนั้นน่ะ มื้อที่ผมบอกไปว่าให้ไปหนองหมูหั่นน่ะ หอยมันขึ้นหลายอีหลีเพิ่นนั่นน่ะแต่เราบ่ไปเราไปเอาหนองนั่นซื่อๆ
ตัดหมูตัดหมูสิได้หักหลายเลย
ฮะ
มาตัดหมูนี้อันนี้ก็สิได้หักหลาย
ก็บ่เป็นหยัง
อ๋อ มานี่เนาะ
บ่เป็นหยัง กินฮากก่อนก็ได้เพราะว่า มันนั่นมันเทื่อแรกมันมันสิได้ระบาย กินได้เบิดอะยายก็กินได้ พ่อใหญ่หวังก็กินได้กินได้ทุกคนคันท้องอืดท้องเฟ้อท้องเอ้ยท้องนั่นน่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าจะเอามาฝากดอกบักกล้วยหั่นโอ้ยบ่ฮู้จักว่ากินกล้วยเนาะ
บ่จักคนเจ้า
ฮะ
บ่จักคนของเจ้า
เป็นหยัง
บ่จักว่ารถแก้วรถแขกบ่
โอ้ไปยังไม่พูด
<laughs>
นี่นะครับสวนยางมันมีหน่อยหนึงแต่พอได้นะแต่ว่ายางบ่มีราคา